สวัสดี FC น้องต้นข้าวทุกท่านนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้อยู่ท่าม่วงนะครับ กาญจนบุรีเนาะ ก็ตอนนี้ยังไม่มีรถไปที่จังหวัดพิษณุโลกเนาะ เพราะว่าพี่ชายเขาติดทำงานนะครับ แมงกะบี้จะขี่รถมอเตอร์ไซค์โซนิกไปพิษณุโลกก็ไม่ไหวครับ ไปไม่ทันแน่ๆนะครับ ถ้าผมได้มีรถยนต์นะครับ ผมน่าจะไปทัน คลิปนี้นะครับ FC ท่านไหนนะครับที่ เมตตาแมงกะบี้นะครับ อยากจะมารับแมงกะบี้ไป ไลฟ์สดที่งานของน้องต้นข้าวที่พิษณุโลกนะครับ แมงกะบี้รออยู่ท่าม่วงนะครับ บ้านเรือนรีสอร์ทนะครับ ทุกท่าน ใครเห็นคลิปนี้แชร์ต่อๆกันไปนะครับ จะมีใครใจดีมารับแมงกะบี้ไปไลฟ์งานน้องต้นข้าวไหมครับ แค่ผมได้ไปงานน้องต้นข้าวเนี่ยผมก็ดีใจแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนไปไม่ทันจริงๆ แต่วันนี้นะครับ มันยังเช้าอยู่ นะครับ มันก็ยังมีเวลาเดินทางได้หรอก แต่ว่า ถ้ามี FC มีรถยนต์มารับหรือรถตู้มารับก็ได้นะครับแมงกะบี้ก็จะได้มีโอกาสในการไลฟ์สดให้ FC ทางบ้านได้รับชมกันนะครับ ก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ลองทำคลิปนี้ดูนะครับ ก็แชร์กันออกไปนะครับ ก็อยากไปไลฟ์น้องจริงๆ เพราะว่า ผมกลับไปบ้านกำแพงเพชรเนี่ยผมเพิ่งกลับมาเมื่อคืน มาก็ไม่ทันสักงานนะครับ <laughs> สุดท้ายก็มาพิษณุโลกน้องก็ไปไกลเหลือเกินนะครับ เราอยู่กันกาญจนบุรีแล้ว แต่น้องไป ออกงานที่พิษณุโลกเนาะ โอเคนะทุกคนนะครับ ใครเห็นคลิปนี้นะครับ ก็ ถ้าเกิดว่ารถ ของ FC ว่าง 1 ตำแหน่งมารับแมงกะบี้หน่อยนะครับ ที่บ้านเรือนรีสอร์ทอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ หรือโทรมาหาผมก็ได้นะครับ 0914232591 โอเคครับ ตามนี้ครับแมงกะบี้ก็ได้แต่ทำคลิปนี้ออกมาเท่านั้นเอง เพราะว่าผมไม่ได้ไปนะครับ โอเคครับ